ด่วนแจกเงินเจ้าบ้าน ตามทะเบียนบ้านบ้านละ 20,000 บาท รับเงินทันทีโดยไม่ต้องลงทะเบียน ได้ทุกครอบครัว แจกจริงหรือไม่ดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ตามที่มีกระแสข่าวสารเรื่องแจกเงินเจ้าบ้านตามทะเบียนบ้าน รับเงินบ้านละ 20,000 บาทได้ทุกครอบครัว รับเงินทันทีโดยไม่ต้องลงทะเบียน ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังพบว่า ประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ กรณีที่มีข่าวสารถูกส่งต่อระบุว่า เจ้าบ้านตามทะเบียนบ้านรับเงิน 20,000 บาท ได้ทุกครอบครัว รับเงินทันทีไม่ต้องลงทะเบียน ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่า รัฐบาลไม่มีนโยบายแจกเงินเจ้าบ้านตามทะเบียนบ้าน 20,000 บาท ดังที่ถูกกล่าวอ้างแต่ประการใด ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมบัญชีกลาง สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.cgd.go.th หรือโทร เบอร์กลาง 021277000 และ call center 022706400 บทสรุปของเรื่องนี้คือ รัฐบาลไม่มีนโยบายแจกเงินเจ้าบ้านตามทะเบียนบ้าน 20,000 บาทดังที่ถูกกล่าวอ้างแต่ประการใด สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ